นี่เป็นยังไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศสวยงามไหม นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะฮะ ข้างล่างเนี้ยก็จะเป็นแปลงดอกไม้นะฮะที่ชาวสวนที่นี่เขาปลูกตอนนี้ผมอยู่ที่รีสอร์ทอินไหลเขานะฮะเมื่อคืนก็พักที่นี่แหละ ตอนนี้จะเดินทางต่อแล้วนะฮะแต่ว่าทีนี้ผมว่าผมอยากมาทำคลิปนี้ให้ดูนะฮะก็คือวิธีการขนสัมภาระแล้วก็วิธีการจัดการ เก็บข้าวข้าวของเนาะเอาไว้บนรถยังไงนะฮะ นี่นี่ก็คือ Xmax สามร้อย ที่ผมใช้ในการเดินทางมาครั้งนี้นะฮะ ก็ผมจะแยกออกเป็นสามส่วนนะครับสามส่วนก็คือของสัมภาระเนี่ยที่อยู่ในกระเป๋าเหลืองนะฮะแล้วก็ส่วนที่สองที่ใช้งานประจำฮะก็อยู่กระเป๋าหน้ารถแล้วก็ส่วนที่สามก็คือตัวที่อยู่ใต้ U-box นะฮะ ใต้ U-box เนี่ยของส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่างนะฮะแล้วก็พวกยาเนาะรองเท้าแตะอะไรพวกนี้นะฮะของที่ที่ไม่ได้ออกมาใช้บ่อยๆนะฮะก็จะเก็บไว้ใต้เบาะพวกเอกสารต่างๆนะฮะเอกสารเกี่ยวกับรถนู่นนี่นั่นนะฮะ ส่วนกระเป๋าเหลืองตัวนี้นะฮะผมใช้ของ Motowolf นะฮะเป็นขนาดหกสิบหกลิตรนะฮะใช้งานได้ดีมากๆนะฮะขนาดเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยมันจะมีอยู่สามไซส์นะฮะมีไซส์สี่สิบไซส์หกสิบแล้วก็ไซส์เก้าสิบ ผมก็ลังเลอยู่นะตอนที่แรกคิดว่าเออเอาอะไรดีสุดท้ายก็มาเลือกไซส์หกสิบหกนะฮะซึ่งมันใส่เสื้อผ้าได้ค่อนข้างจะดีเลยแหละผมมา ห้าหก วันแล้วก็ยัง เอ่อก็คือขนข้าวของมาเต็มที่มีเต็นท์ด้วยนะข้างในเนี่ยมีเต็นท์มีเครื่องนอนมีเอ่อ มีเก้าอี้ด้วยเก้าอี้พับนะฮะเก้าอี้นั่งนะฮะมีเสื่อมี tarp มีคือมีทุกอย่างนะฮะก็คือสามารถเอาไป พักแคมป์ได้นะฮะก็คืออยู่ในกระเป๋าใบเดียวนี่แหละนะฮะ แล้วก็เสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้า ส่วนต่อมานะฮะก็คือตัวนี้กระเป๋าข้างหน้าเนี่ยก็คือเอาไว้ใส่พวกมือถือพวกกล้องถ่ายรูปนะฮะพวกกระเป๋าตังค์แล้วก็พวกอาหารนะฮะต่างๆนะฮะแล้วก็มีกล้องอะไรพวกนี้นะฮะนี่ น้ำด้วยนะฮะ ก็มีกล้องแล้วก็ดึงออกมาใช้งานได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะผมจะผมจะใส่อันนี้มาให้ด้วยนะฮะก็คือ เนี่ย ก็คือถุงกันน้ำนะฮะไม่ใช่ถุงกันน้ำหรอก คือถุงคลุมกระเป๋านะครับเวลาฝนตกนะฮะก็ ก็คลุมนะฮะก็เอาไอเนี้ยคลุมกระเป๋าอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งก็ได้ใช้แล้วสองรอบนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะการทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ว่าจะประมาณนี้มั้งเนาะเราอยู่บนรถซะส่วนใหญ่นะครับไม่ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ อ่าอยู่ในรถส่วนใหญ่เนาะส่วนมากก็เลยต้องอยู่ในจุดที่จับง่ายนะฮะล้วงจับขึ้นมาได้ง่ายเนาะข้อดีของ automatic ก็คือมันไม่มีไม่มีคลัตช์มือเนาะ อ่าก็ขับไปแล้วก็อ่าบางทีมีคนติดต่อมือถืออะไรมาก็ควักขึ้นมาดูได้นะฮะ อ่าก็ง่ายส่วนตัวนี้นะฮะ เสื้อแขนยาวนะฮะเสื้อแขนยาวก็ผม คือในกระเป๋าเองเนี่ยมันจะมีสายรัดตรงนี้มาให้ด้วยผมก็รัดอย่างนี้นะฮะในกรณีที่มันร้อนเนาะอย่างตอนนี้ผมอยู่บนดอยอากาศเย็นมากนะฮะยี่สิบกว่าองศา แล้วก็ถอดเสื้อนะฮะแต่ว่าเราลงไปข้างล่างนะฮะมันแดดเนาะเราก็ใส่นะฮะ นี่ ส่วนในเรื่องของตัวรถนะฮะตัวรถก็ใช้งานได้ดีมากนะฮะแต่เนื่องจากมันเป็น automatic แล้วเราก็มาภูเขาแบบนี้นะฮะ มันก็เลยอาจจะแบบ อาจต้องใช้เบรกเยอะหน่อยนะฮะ ใช้เบรกก็ใช้เบรกหน้าเบรกหลังนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังปกติดีอยู่ จริงๆถึงจะเป็นระบบสายพานเขาก็มี อ่า engine brake อยู่นะแต่ว่า มันบางทีมันก็ไม่สัมพันธ์กับความเร็วเราก็ต้องกดเบรกอยู่ดีนะฮะ ทุกอย่างก็ยังปกติอยู่นะครับเบรกยางนะฮะ ยางก็ใช้ได้ปีหนึ่งแล้วนะฮะว่าจะเปลี่ยนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักที <laughs> ยางหลังนะฮะยางหลังค่อนข้างจะไปเยอะแล้วนะฮะ นี่ ก็กลับไปอาจจะต้องได้ไปพิจารณานะฮะแล้วก็เบรกหลัง ใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะเบรกหลัง จานก็เริ่มมีร่องบ้างแล้วนะฮะ แต่ทุกอย่างก็ถือว่าโอเคอยู่ ส่วนในเรื่องของ น้ำมันเครื่องนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งรถตรงแบบนี้ นะฮะ ตั้งอะไรก็ได้ นี่แล้วเราก็เช็ค นี่เห็นไหม มันยังอยู่ใน ระดับปกติอยู่นะฮะก็ถือว่าโอเค เอออีกอย่างหนึ่งวิธีมัดกระเป๋าของผมนะฮะผมเลือกใช้เชือกนะครับ ที่จริงของกระเป๋ามอเตอร์วูฟเองเขาก็จะมีหนังหนังยางเนาะ แต่ว่ามันมันไม่รู้มันจะมัดยังไง <laughs> ผมก็เลยใช้เชือกนะฮะของ Xmax สามร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นข้างหลัง ตรงตรงแหลกกันตกนะฮะมันจะเป็นไอ้นี่อยู่เป็นเดือยนะฮะ เป็นบากไว้นะฮะก็ก็มัดตรงนี้นะฮะแล้วก็พาดเชือกมา ข้ามมานี่ ร้อยเข้าไปข้างล่างนี้นะฮะ แล้วก็ดึงมัดแบบนี้นะฮะนี่มัดง่ายๆอย่างนี้แหละ ไขว้ซ้ายไขว้ขวา อยู่นะครับอยู่ แล้วก็ เอาไว้พิงด้วยนะฮะเออ เอาไว้พิงข้างหลังนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวคิดก่อน แบตเตอรี่เนาะเออในเรื่องของระบบการชาร์จแบตเตอรี่ข้อดีของ Xmax ก็คือเขาก็จะมีตัว ดี ซี outlet อยู่ที่ช่องตรงนี้นะฮะ เวลาผมอยากชาร์จผมก็แค่เปิดฝา นะ นี่เปิดฝานี่ไงผมก็มีตัวนี้ นี่ แล้วก็เสียบสายเสียบสายนะครับของ Xmax ดีตรงที่เขาจะมีตรงนี้ เนี่ยแล้วก็สายร้อยเข้ามาข้างล่างนะฮะ แล้วก็ ปิดไว้ก่อน แล้วก็ออกมาแล้วก็เข้ากระเป๋า นี่ไม่ให้มันโดนแดดนะฮะเพราะว่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับ ความร้อนไม่ค่อยถูกกันนะฮะ เรื่องของท่านั่งก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ พิงข้างหลังนี่เลยนะฮะ <laughs> ขาก็เหยียดไปข้างหน้าบ้าง วางตรงกลางบ้างนะฮะ บางครั้งเมื่อยมากก็ทิ้งขาลงบ้างนะฮะ อ่า ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะฮะ ความเร็วที่ใช้ในการยืนพื้นรอบนี้นะฮะ ผมใช้ความเร็วอยู่ราวๆสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เท่านั้นนะฮะ ไม่ ไม่ได้ขี่เร็วกว่านี้เลยนะฮะ แล้วก็อย่างเมื่อวานเองเนี่ย ผมเดินทางมาจากแม่ฮ่องสอนนะฮะ โดยผ่านเส้นขุนยวงนะฮะ มาแม่แจ่ม ทางค่อนข้างจะไม่ดีเลยนะฮะ ไม่ดีกับรถ automatic เลยนะครับ เพราะว่ารถมันวงล้อเล็กนะฮะ ทำให้คิดถึง ซี อาร์ เอฟ มากๆ <laughs> คิดถึงจริงๆนะครับ เห็น ซี อาร์ เอฟ ขับแซงปึ๊ดๆเนี่ย โอ้โห แบบผมไม่แปลกใจเลย ทำไมแถวภาคเหนือคนใช้ ใช้เยอะมากนะฮะ ซี อาร์ เอฟ ทั้งตัว สองร้อยห้าสิบ และตัว สามร้อย เนาะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อ motard หรือว่าล้อวิบากเนี่ย ผมว่ามันช่วงล่างมันให้นะฮะ เรามาขี่ automatic ก็เจอหลุมนิดหน่อยก็แบบ มันสั่นสะเทือนขึ้นมานะฮะ แต่ว่าบนทาง อ่า บนทางไฮเวย์ บนทางเดินทางระหว่างจังหวัดเนี่ย มันก็ทำได้ดี เพราะว่ามันมีชิว เออ พูดถึงเรื่องชิวนะฮะ ชิวเนี่ย ผมใช้ชิวเดิมอยู่นะ อ่า ใช้ชิวเดิมดีสุดแล้วแหละ แต่ทีนี้ ตอนผมมาที่แรกอะ ขับรถมาจนถึงแถวเขาค้อนะฮะ ผมปรับต่ำสุดไง ทีนี้ก็เริ่ม เอ๊ะ ทำไมมัน มันร้อน มันเหนื่อยเนาะ ผมก็เลยดึงขึ้นมาสูงสุดนะฮะ มัน คือของเดิมของ Xmax เนี่ย มันสามารถปรับขึ้นลงได้ แต่ต้องใช้ ต้องใช้เครื่องมือนะฮะ ก็คือใช้เนี่ย ประแจอันนี้แหละ เป็นบล็อกหกเหลี่ยม ขนาด ห้า มิลนะฮะ ก็ปรับขึ้นมา มันสามารถปรับขึ้นจากเดิมได้ประมาณ สอง นิ้วนะฮะ สองนิ้วก็ประมาณเท่านี้ เนี่ย มันก็สูงขึ้นนะฮะ จากชิวเดิมอยู่ประมาณนี้ มันก็สูงขึ้นมานี้นะฮะ เท่านี้นะฮะ มันจะทำให้ ลมมันผ่านหัวได้เนาะ หมวกที่ผมใช้ ผมใช้ตัวนี้ ใช้ เค วาย ที นะฮะ ใช้มานานแล้วล่ะ ตัวนี้เป็นหมวกรุ่นเก่าแล้วนะฮะ ลาย ลายนี้จะเป็นลาย อ่า คือมันไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีลายนี้แล้วนะฮะ ลายสีเขียวนีออน เป็นลายนักแข่งอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ <laughs> หมวกใบนี้ดีนะฮะ ก็คือถ้าเกิด ลมมันผ่านศีรษะนะฮะ นี่มันก็จะอยู่ราวๆนี้นะฮะ อ่า มันก็ไม่แกว่งไม่ส่ายอะไรนะฮะ ก็ถือว่าโอเค มีแว่นในนะฮะ มีแว่นในให้ แต่ว่าแว่นก็ไม่ค่อยดีหรอก แว่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ สู้แว่นข้างนอกไม่ได้นะฮะ เพราะว่าแว่นมันมีช่องว่างตรง ตรงจมูกเยอะ นี่ลอง <laughs> เหลืออะไรอีกล่ะ เรื่องหมวก เรื่องชิว เรื่องรถก็ไม่มีอะไรเนาะ รถก็ขี่ไปเรื่อยๆนะฮะ พูดถึงความเร็วที่ใช้ยืนยืนพื้นนะ เมื่อกี้ก็อย่างที่พูดไปนะฮะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ข้อดีของ Xmax ก็คือเขามีรอบเครื่องที่ คือเขามีความเร็วปลายอยู่ราวๆสัก ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขี่แค่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ย มันทำให้รอบเครื่องมันต่ำมาก แล้วก็รถมันก็ เดินเครื่องได้เรียบนะฮะแต่ว่าแรงบิดเขาก็มีเยอะนะ เดินเครื่องได้เรียบมันทำให้การขี่มัน smooth ขี่ได้สบายขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่เค้นรอบเครื่องเท่าไหร่นักนะฮะเบาะนั่งก็สบายคือวันแรกที่ผมเดินทางมาเนี่ยผมยิงยาวเกือบเจ็ดร้อยกิโลเมตรได้แบบ ก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ว่าสบายๆหรอกแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นอาจจะ อาจจะเหนื่อยมากกว่านี้นะฮะอันนี้มันมีเบาะ เนาะมีเบาะนิ่มนะฮะมีชิวตัดลมนะฮะรอบเครื่องยนต์ก็ไม่ได้สูงมากรอบเครื่องยนต์ที่ผมใช้ความเร็วเท่านี้มันจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน ฮะมัน ห้าพัน ห้าพัน นิดๆนะฮะที่ที่หนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยก็ประมาณ ห้าพันสองร้อย ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นชุดข้างเดิมชุดเครื่องยนต์เดิมทุกอย่างเดิมสนิทนะฮะเดิมๆเลยไม่ได้ทำอะไรใดๆเลยนะฮะ เหลืออะไรอีก <laughs> เหลืออะไรอีกที่ต้องพูดเดี๋ยวคิดก่อน เหลืออะไรอีกนะ จะว่ารถเดิมผมก็โหลดเนาะโหลดหน้าลงนิ้วหนึ่งนะฮะแล้วก็ อะไรอะไฟท้ายอันนี้ไม่เกี่ยวกับการขับขี่เนาะไฟท้ายเปลี่ยนเฉยๆให้มันดูสวยงามนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะฮะสำหรับการเดินทางเป็นรถที่ถือว่าเป็นรถที่ดีมากนะฮะเป็นหนึ่งตัวเลือกของการเดินทางถ้าแต่ว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกับตัว Forza นะฮะ Forza สามห้าศูนย์ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะครับว่าว่าชอบแบบไหนนะฮะส่วนตัวผมผมชอบ Xmax ตรงเนี่ยแหละรูปร่างหน้าตาไฟท้ายนะฮะส่วนท่านเพื่อนๆท่านไหนชอบสามห้าศูนย์นะฮะก็ก็เลือกใช้ได้นะฮะสามห้าศูนย์ก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะผมก็เคยลองขับอยู่ครั้งหนึ่งคือข้อดีของสามห้าศูนย์ของ Forza เนาะ Forza มันก็คือมันมีชิลไฟฟ้านะฮะกับกระจกมองข้างที่บานใหญ่มากเหมือนรถยนต์เลยนะฮะแต่บางคนก็ไม่ชอบเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับสุดท้ายขึ้นอยู่ที่ความชอบนะฮะราคามันก็สูสีกัน เออแต่ว่ามันมีรถตัวใหม่ออกมาแล้วนะฮะก็คือ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ ก็ราคาค่อนข้างโอเคนะแสนเท่าไหร่นะแสนแปดโดยประมาณก็สูสีกับรถรุ่นนี้นะฮะ แต่ในเรื่องของการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยว ไว้ผมมีโอกาสได้ทดสอบซะก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันมันอาจจะดีแบบ ว้าวไปเลยผมอาจจะเชียร์อ่า เอ ดี วี ไปเลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้เนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกจะค่อนข้างประทับใจแล้วก็หลงไหลกับตัว Automatic Class สามร้อยแล้วนะฮะ เอออีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะฮะก็คือในเรื่องของ การกินน้ำมันนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงนะฮะลิตรนึงก็สี่สิบกว่าบาท แต่ว่า อ่าอย่างที่ผมบอกไปผมขี่แค่ความเร็วประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอัตราการบริโภคที่อยู่หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณสักสามสิบห้านะฮะ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประหยัดมากนะฮะแล้วก็ขี่ง่ายขี่สบายผมว่า Forza เองก็คงจะคล้ายๆกันนี่แหละประมาณสามสิบถึงสามสิบห้านะฮะซึ่ง ผมว่า พอแล้วนะฮะคลาสสามร้อยเนี่ยเป็นอะไรที่ เหมาะกับการทั้งใช้งานด้วยทั้งเดินทางไกลด้วยแล้ว แล้วละแล้วก็ราคาเนาะเออราคามันมันสมเหตุสมผลที่สุดแล้วนะฮะถ้าจะมากกว่านี้ไปตัว T-Max เงี้ยก็ห้าแสนกว่าเงี้ยราคาก็แพงขึ้นค่าใช้จ่ายอื่นๆใดๆนะฮะผ้าบงผ้าเบรกน้ำมันเครื่องอะไรมันก็จะสูงขึ้นไปตามนะฮะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบอีกนั่นแหละ <laughs> บางคนเขาอาจจะไม่ชอบสกูตเตอร์เนาะชอบสาย วิบาก ซี อาร์ เอฟ อะไรก็ ขึ้นอยู่ที่ความชอบล้วนๆนะฮะ หนึ่งความชอบเนาะสองก็งบประมาณนั่นแหละนะฮะโอเคคลิปนี้อาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะฮะในคลิปต่อไปมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะคลิปนี้น่าจะออกก่อนตัดคลิปที่ไปเที่ยวนะฮะที่ไปเที่ยวนี่ไม่รู้จะได้กี่ อี พี กี่คลิปเหมือนกันเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ